Good morning สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูกิ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียน grammar กันนะคะ ก่อนอื่นครูก็จะทบทวนสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูของสัปดาห์ที่แล้วได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเพิ่ม verb to be เข้ามานะคะ ก็คือ is กับ are ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ is จะตามหลังประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ส่วน are จะตามหลังประธานที่เป็นพหูพจน์ เรามาดูคำแรกนะคะคำว่า this is จะกล่าวถึงสิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ใกล้ผู้พูด และจะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ค่ะ คำที่สองคำว่า that are จะกล่าวถึงสิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ไกลผู้พูด และจะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ มาดูคำที่สามนะคะคำว่า this is จะกล่าวถึงสิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ใกล้ผู้พูด และจะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ มาดูคำสุดท้ายนะคะคำว่า those are จะกล่าวถึงสิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ไกลผู้พูด และจะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ครูจะให้เป็นรูปภาพ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามนะคะว่า ภาพนี้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลผู้พูด แล้วมีของกี่อย่างนะคะ มาดูตัวอย่างอย่างเช่น ข้อ1นะคะ เป็นรูปหนังสืออยู่ใกล้ผู้พูด เพราะฉะนั้นแล้วหนังสือมีกี่เล่มคะสองเล่มขึ้นไปแสดงว่าเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ These are my books. Books เติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าหนังสือมีหลายเล่มค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ครูให้รูปหมวกนะคะ หมวกอยู่ไกลผู้พูด แล้วหมวกมีกี่ใบคะ หมวกมี 1 ใบ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบอะไรคะ That is a hat ค่ะ นักเรียนก็พอที่จะเข้าใจแล้วเนาะว่า หลักการใช้ต้องใช้ยังไง ต้องใช้กับอะไร ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ Goodbye.